แมวเหมียว แมวเหมียว มารับหลวงปู่กันแล้ว โอ้โห วันนี้ดูสดชื่นแจ่มใส ดูคึกคักกันเลยนะ ดูคึกคัก มากันพร้อมหน้าพร้อมตา สาวหล่อ สาวหล่อ ดำหางกวัก บุญทอง บุญหลาย สมบุญ <laughs> สมบุญ บุญหลาย กับลูกบุญหลาย ทรัพย์ทวีโชค บุญส่ง ใครอีก บุญชอบ ทองเล็ก เรียก <laughs> ทรัพย์ทวีโชค ทรัพย์ทวีชัย บุญทวีโชค บุญทวีชัย มณีนิล มณีโชค มณีทรัพย์ สม บุญสม จินตลา ทรัพย์ทวี โอ้ ใครอีก เรียกชื่อเฉพาะที่จำได้ <laughs> ใครจำชื่อไม่ได้ก็ไม่ได้เรียกชื่อเนอะ เบียเนอะ อะไรหางม้วน ลายหางม้วนอยู่นี่ เงินขาว สีนวล จิน อันนี้ใครนะ พี่สมัย พี่สมัย กลับมากันแล้ว มากันแล้ว หลวงปู่กลับมาแล้วครับ รอรับหลวงปู่กันเต็มเลย เต็มลานวัดเลย ได้ยินเสียงนกร้อง นกร้องกุ๊ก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  นกเล็กนกกระเหว่า อ้าว ทองเล็ก ทองเล็ก สีนวลเงินขาว ครับ ไก่ๆ ไปไหนหมด ไก่ๆ ไก่ๆ ไปไหนหมด วันนี้ เมื่อวานนี้ฝนตก ใส่มีแมลงเยอะ ไก่ตื่นมาหาแมลงกินแล้ว ไม่มารอรับเอาอาหารหลวงปู่แล้ว เหมียวเหมียวกินแมลงไม่ได้ครับ เหมียวเหมียวเลยต้องรอหลวงปู่กลับมาครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว <laughs> ที่เฝ้ารอหลวงปู่อยู่ทุกเช้าทุกเช้าให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นี่น้องเมตตา เมตตากับเพชรดำน้อย ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุข ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียว ต่อน้องๆ ไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียวได้อยู่ได้กินกัน ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ